สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์อุตุนิยมวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้าครับ เริ่มจากเราไปดูปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้กันนะครับ ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบนและประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ ต่อมาเป็นพยากรณ์อากาศประจำวันในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่าย สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน